BC-BAT Online Class.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันต่อในอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนถึงเรื่องของรายการหนังสือราชการภายในไปนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาดูรูปแบบการพิมพ์หนังสือราชการภายในกันค่ะนะคะ เริ่มจากที่นะคะนะรูปแบบการพิมพ์หนังสือราชการภายในด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เราจะพิมพ์ได้นะคะ เราก็ต้องใช้พิมพ์ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนื่องจากว่าการพิมพ์หนังสือราชการทุกชนิดนะคะ เราจะต้องพิมพ์ตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนแรกที่เราจะต้องรู้จักกันก็คือการกั้นระยะขอบของหน้ากระดาษ กระดาษที่ใช้จะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ หนังสือราชการภายในกั้นเหมือนหนังสือราชการภายนอกเลยค่ะ ด้านบน หนึ่งจุดห้า ด้านล่างก็ สอง ด้านซ้าย สาม เซน ด้านขวา สอง เซนนะคะ นี่คือรูปแบบหน้าตานะคะ ต่อมาค่ะ ครุฑนะคะ ขนาดของครุฑเนี่ยค่ะ รูปครุฑเนี่ยเราจะสูงเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เซน กว้าง หนึ่งจุดห้า เซนเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ มันจะมีส่วนหัวของแบบบันทึกข้อความที่เราเรียกกันว่าบันทึกข้อความนั่นเอง เหตุผลที่เรียกว่าบันทึกข้อความเพราะว่าหนังสือราชการภายในเนี่ยจะมีส่วนหัวนะคะที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นฟอร์มตายตัวประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีครุฑที่เราบอกแล้วว่าขนาด หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ มีคำว่าบันทึกข้อความ คำว่าบันทึกข้อความนี้พิมพ์อย่างไรนะคะ เราใช้อักษรตัวหนาขนาด ยี่สิบเก้า point นะคะ แล้วก็ปรับเวลาพิมพ์เสร็จแล้วเราจะปรับค่านะคะ บรรทัดจาก หนึ่ง เท่าเป็นค่าแน่นอน exactly นะคะ สามสิบห้า point เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ถัดไปค่ะจากคำว่าบันทึกข้อความเสร็จก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องก็คือส่วนราชการที่วันที่แล้วก็เรื่อง อันนี้ค่ะจะเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นส่วนหัวของบันทึกข้อความนั่นเองนะคะ ตัวอักษรและขนาดที่ใช้ในการพิมพ์ส่วนราชการที่วันที่เรื่องก็จะเป็นตัวอักษรขนาดหนานะคะ ขนาด ยี่สิบ point นะอ่ะถัดมาค่ะ เรามาดูระยะห่างกันบ้างนะคะว่าระยะห่างที่ส่วนหัวเนี่ยค่ะ ด้านบนคือส่วนหัวของหนังสือภายในเนาะ ถัดมารายการถัดมาก็คือเรียนหรือว่าคำขึ้นต้นนั่นเอง ระยะห่างที่เราจะใช้พิมพ์ก็คือ หนึ่ง enter บวก before หก point นะคะ จากคำจากบรรทัดสุดท้ายของเรื่องนะคะ มาถึงคำขึ้นต้น ระหว่างนี้คือ หนึ่ง enter บวก before หก point นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็จะไปดูที่ จากเรื่องก็จะเริ่มมาที่เนื้อหาข้อความนะคะ ข้อความก็จะมี สาม ย่อหน้า แต่ในเฟรมนี้ครูขอโชว์แค่ สอง ย่อหน้าก่อนนะคะ จากเรื่องมาย่อหน้าที่ หนึ่ง ภาคเหตุ เราก็ใช้ระยะห่าง หนึ่ง enter บวก before หก point มีการย่อหน้าที่ สองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ ระหว่างย่อหน้าที่ หนึ่ง กับย่อหน้าที่ สอง ก็คือจากภาคเหตุมาภาคประสงค์นั้น เราก็จะเว้นระยะห่างที่เท่ากันนะคะ คือ หนึ่ง enter บวก before หก point ย่อหน้า สองจุดห้า เช่นเดียวกัน โอเคค่ะ นะ เรามาดูต่อไปนะคะ เราจะเห็นโชว์ในเฟรมนี้ครูจะโชว์ทั้งหมด สาม ย่อหน้าเลยนะคะ ระหว่างย่อหน้าที่ หนึ่ง มาย่อหน้าที่ สอง และย่อหน้าที่ สอง มาย่อหน้าที่ สาม เราใช้ หนึ่ง enter บวก before หก point เช่นเดียวกันเหมือนหนังสือราชการภายนอกเลยค่ะนะคะ ต่อไปจากเนื้อเรื่องภาคสรุปคือย่อหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ที่นี่เรื่องของหนังสือราชการภายในจะไม่มี คำลงท้าย ดังนั้นก็จะต่อด้วยชื่อแล้วก็ตำแหน่งของเจ้าของหนังสือเลยนะคะ ดังนั้นเราจะเว้นตรงนี้ค่ะไว้ สี่ enter สำหรับลายเซ็นนะคะ แล้วก็ หนึ่ง enter สำหรับตำแหน่ง ง่ายมากค่ะนะคะ ในหนังสือราชการภายในไม่ยุ่งยากเลย อ่ะ เรามาดูสรุปกันบ้างนะคะ ว่าสรุปรูปแบบการพิมพ์หนังสือภายในต้องใช้อะไรบ้าง แน่นอนอันดับแรกนักเรียนต้องการระยะขอบกระดาษก่อนนะคะ บน หนึ่งจุดห้า ล่าง สอง ซ้าย สาม ขวา เซนติเมตรทั้งหมดนะคะ ระยะห่างที่เราจะใช้มี สาม ตัวเท่านั้นค่ะ หนึ่ง enter บวก before หก point กับอะไรคะ สี่ enter แล้วก็ หนึ่ง enter นะคะ ง่ายมากนะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นอะไรนะคะ ครุฑใช่ไหมคะ ขนาดเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ กว้าง หนึ่งจุดห้า สูง หนึ่งจุดห้า ใช้กระดาษขนาด เอ สี่ นะคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สำหรับรูปแบบการพิมพ์ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเจอวิดีโอการพิมพ์กันนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย และครูจะบอกว่าเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ เทมเพลตของ หนังสือราชการภายใน หนังสือราชการภายนอกนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าครูจะพาไปดูนะคะ คลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ